ส้มตำ อย่าลืมพริก พริกสดนะครับ เอา มาเรียง มาให้มานะ แล้วก็ อันนี้น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ ปื๊ด น้ำตาลนะครับ นี่ก็ผงนัวนะครับ ผงนัว นัวแน่นอนครับ มะนาว มะเขือเทศครับ เคียๆ บ้านเรานี่เองครับ แครอท นัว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 ครับ นัวนัวเสร็จ บักหุ่งลงไปครับ ตัวครับ ลองชิมเนาะ แซ่บแล้ว แน่นอน ปั๊บ ตัว เรียบร้อย รับประทานอาหารได้เลย กินกับส้มตำ มาที่ครับ พี่น้อง โทรมาแล้ว โทรมาแล้ว โอ้ มื้อนี้ติพะนะ นะพี่น้อง มานั่งเด้อ กินข้าวไป
ยังเหรอ
มา มากินพร้อมกัน โอ้ย ข่อยหิว
เอา
ได้ตำหน่อยหนึ่ง
กินก่อน กินก่อน
แต่ว่ามีเหลือหมูขั่ว
หมู วางนี่บ่เนี่ย
มีหมูอยู่ใต้ท้องรถ เอาเตรียมเครื่องมาขั่วอยู่ กำลังหยอกมา กำลังหยอกมา
มันต้มไม่ค่อยได้บ่เนี่ย ว่าบ่รับโทรศัพท์ได้บ่เนี่ย โอ้ ข่อยก็บ่เอาขึ้นมา ก็ข่อยสิบ่พก มันถุงหน่อยแล้ว เวลามันตกมันแตกนี่ไง ก็ย้อน โอเค ที่อื่นวะ ไปคือเสียขึ้นท้องไข่ป้องเงิน เอ้า มันอยู่จังซี่เนาะ
ที่อื่นอ่ะ
ไว้ผู้เดียวบ้านผู้เดียวกันไว้ยืนเนี่ย
เออ
อิหยังนี่เขาเอิ้นอิหยังนี่สิ
เจียววะ เจียววะ
แม่นบ่ แม่น
นี่ต้นนี้เหรอเนาะ
แม่นบ่
ดอกกระเจียว มันงาม มันดินมันงาม
แม่นอยู่ ว่าจะโทรมาถามหยัง
โอ้ย บ่ มื้อนี้สิมา โอ้ย ลืมมานะ เออ เสียงลงก่อน
โอ้
เดี๋ยวไอ้มันอีก ละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่น ไหน มันจะเหนียวพอดีเนาะ เอาว่าอยู่น้อยปั้นแหละ
มันปั้นหูของอยู่นะจ้ามัน ว่าอยู่ ครับผม มันมุดลงไปนั่นหลุด มุดลงไปใส่หลุด โอ้ใต้ดินน่ะ
อะไรเดี๋ยว เห็นเบ็ดไป เห็นเบ็ดไป
ตัวใส่ไปดิ
บัว
โอ้ย
อย่างเงี้ยหมูอยู่ใต้บัวเนี่ย
มาปูครับครับพี่
นี่ใส่เบ็ดปลาไหล
ใส่ถุง
ครับ น้าครับ
นี่ต้มข่อยว่ามันบ่ออกรสชาติเผ็ดเลย แม่นบ่ แล้วของมึงมันต้องเผ็ดเนาะมันแม่นดิ นี่เด็ด
นุ่มเผ็ด ต้มปลาไหลอ่ะเผ็ดของปลา ต้องเปรี้ยวหอม สมถึง หอม
มื้อนี้มันค่อยว่าแปลก
โอ้ ไม่ผมอยากจะ
อุ้ย
โอเคเนี่ยแล้ว
เขาบอกแกโอ้ย มันจะน้อยยังไงนะ ได้หงายได้ค่าหงายไหม
โอ้
โอ้ยเบิกก้อนเนี่ย
จะอยู่ไส
ที่ชัดอ่ะ โอ้
บอกกันอยู่แต่ว่าแม่ มันดึกแต่น้ำเย็นนี่ตัดหญ้าที
เอา ตัด
ไอ้หัวตัวที โอ้
อันนั้นกำลังสงสัยสองเท่านั้นกำลังสิ หาแนวส่วนล่ะที่บ้าน เออเท่านี้ว่า มีหญ้าว่าที่จะนำมีแต่ หญ้านี่เหรอเพิ่นปั้นขึ้นอยู่ หัวได้นี่กินบ่ กินพะนะ
กินบ่กินนี่หญ้าอ่อนหยัง
ให้เพิ่นว่าทิศ
อิหยัง
อ่า
เอามาตัดเด้อ แต่ดำอย่ามาก่อนเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เอา ต้องเสกเอง ที่ เอาเงินของหน่อยมาซื้อ เพิ่นเขาช่วยให้ว่า ช่วย เคยเราไง แล้วตกให้ถ้าอัดน้ำอัดหยังให้เราน่ะ ตกขวดนี่เนี่ย ขนาดยังรอให้นะของแกคือโลให้ 80 บาทเลย รถมาเนี่ย ยังรอที่นี่เนี่ย
รอเสมอก็ ผมรอเด้อ รอเสมอผมรอแล้ว
ใส่เบ็ดจิ ใส่เบ็ดจิสนุก
นี่เบ็ดอยู่
เดี๋ยว หมูอยู่ใต้บ่อ นั่นวะ นั่นเหรอมั้ง ตำตุ่มครับมัน เนาะ จะได้ไปไหน เมื่อขวาไว้กับความหมูครับ ว้า สุดยอด ความเผ็ด บ๊ายบาย เรียบร้อย